โอ้โหกุศลาด้วยดิ เฮ้ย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 ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย กูได้ยินเสียง คนขอความช่วยเหลืออยู่ข้างบนเฮ้ยไฟแช็กมันอยู่ตรงนี้อ้าวแบตจะหมดแบตจะหมดแบตจะหมด ว้าวว้าวอ้าว นั่นใคร อ่ะไปอันนี้มันอ่านว่าอะไรวะ The Spirit Re โอ้ช่างแม่ง Library นะครับ Library เข้าเกมกันดีกว่านะครับใครเข้ามาใหม่ลืมฝากคนละหนึ่งไลค์ด้วย มา วัด ห้วยยอดเอ๊ะ มันเป็นสะพานลอยหรอ เดี๋ยวนะ สะพานลอย ทำไมสะพานลอยมัน มันต้องมีถนนเดี๋ยววะตรงเนี้ย เปิดไฟแช็กอ๋อนี่ไงถนนจริงด้วยเชี่ยแม่งกูแม่งโคตรมืดเลยอ่ะเฮียอยู่หน้าวัดห้วยยอดว่ะ ทางเข้า ทางเข้าที่ไม่อยากให้เข้าอ่ะ <laughs> มีหินบังอ่ะ ขึ้นขึ้นสะพานได้ป่ะเชียร์ขึ้นสะพานด้วยขอขอขึ้นสะพานก่อนแล้วกัน ยังไม่อยากเข้าวัดเลยอ่ะ ลองขึ้นไปดูดิ น่าจะขึ้นได้อยู่ว่ะ ยังไม่ได้ซื้อของมาเลยจะไปทำบุญสักหน่อย iPhone จุดไฟแช็กได้ด้วยอ๋อนะครับเนี่ยเห็นไหม เฮ้ยทำไมแบตจะหมดวะ เดี๋ยวกูคิดเองมาเนี่ย เฮ้ย ใช่มีแบตหมดด้วยอ่ะ ว้า ว้าไอ้สัส กูเดินมาดูเล่นๆหน่อยตามมาตัน เฮ้ยกูจะมาดูว่ามันมีอะไรวะข้างบนตายเลย ไอ้เหี้ยเฮ้ย จบแล้วไอ้สัตว์ อะไรวะ ขึ้นไปดูกันไม่ได้สะพานลอยไปบอกคนอื่นเลยนะระวัง ใครใครที่เล่นทีหลัง <laughs> ระวัง ไม่รู้วัดห้วยยอดนะเจ้าวาดนะ จะโดนสีกากอฟเล่นด้วยหรือเปล่าต้องมาดูนะครับ
เลิกเรียนแล้ว รีบกลับบ้านดีกว่า
ใช่ป่ะรีบกลับบ้านดีกว่า วิเราเป็นผู้หญิงนี่ว่าเสียงผู้หญิงอะ เสียงสาวเลยอะ ไปไปไปกลับบ้านดีกว่าแล้วนี่บ้านมึงเหรอ นี่เป็นวัดห้วยยอดนะเว้ย เจ้าวาดวัดนี้เล่นสีกากอฟด้วยเปล่านะต้องมาดูนะ เชียร์มีสามภูมิด้วยป่ะ อุ้ย เอาเรื่องเอาราวอยู่เนี่ยศาลพระภูมิเนี่ย มีรูปปั้นด้วย เอ่อรูปปั้นเทวดาถ้าจะบ้อง มีอยู่หกตัว ศาลพระภูมิ โอ้เกมมันต้องเปิดไฟทำไมมันมืดขนาดนี้วะเนี่ย สุสานห้วยยอดนี่ ต้นไม้ ต้นไม้แบบโค้งๆนี่อะไรอะพบความผิดปกติจุดธูปก่อนออก ต้องหาไฟแช็กมาจุดธูปก่อน กูต้องไปหาไฟแช็กด้วยเหรอวะพื้นที่กำลังจะมืดลงเรื่อยๆคุณสามารถชาร์จแบตมือถือได้ที่เสาไฟฟ้าหมายถึงอันนี้ป่ะ ไหนลองชาร์จแบตเลย กดตัว E อ๋อ ชาร์จแบตได้มันบอกว่าถ้าพบสิ่งที่ผิดปกติให้จุดธูปก่อนออกแสดงว่าถ้าปกติให้เดินไปเลย กูต้องจุดธูปด้วยใช่ไหมถ้ามันผิดปกติแล้วนี่อะไรวะเนี่ย คืออะไร แมลงสาบอ่ะ อ๋อต้นไม้แหว่ง ไม่ใช่มันเหมือน เสาโดนรถชนเหรอวะ มีตุกๆด้วย ไอ้เชี่ยมึงเอามาทุกไอ้นี่เลยเนี่ย <laughs> ทุก ทุกสถานที่ที่มันน่ากลัวสุสานรถเหรอตรงนี้ เหี้ยอะไรวะ ใส่เอาหมดเลย โอ้โหอุ้ยนี่มีหลวงพ่อโต เนี่ยนี่ อุ้ยหมาหมาหอนอุ้ยอุ้ยอุ้ยผีหลอกผีหลอกอ่า ผีหลอกอ่าผีหลอก ผีหลอกหมาหอนผีหลอก ผีหลอกหมาหอนเออคนน่ากลัวเลยอะ อะไรวะเหี้ยกูยังไม่เจออะไรเลย เฮ้ยแบตหมดอีกแล้วว่ะชาร์จแบตก่อน เฮ้ยกูยังไม่ไปถึงไหนเลยเหี้ยแบตแล้วแบตมึงหมดโคตรเร็วเลย อะไรอ่ะเมื่อกี้ผีออกแล้วเหรอ กูไม่เจอผีเลยอ่ะ อันนี้มันนับได้เปล่าวะ ไอ้เหี้ยแล้วแบตมันหมดเร็วเกิน แล้วเกมมึงโคตรมืดเลยอ่ะโอ้โหน้องชาย ชาร์จแบตตรงไหนบ้างวะเนี่ย เชี่ยกูยังไม่ดูเต็นท์ตรงนี้เลยอ่ะเขากินข้าวกันอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวป่า มีแต่ต้นไม้นะครับอันเนี้ย เป็นโต๊ะเล่นหมากฮอชนะครับของวัยรุ่นวัดห้วยยอด ที่เจ้าวาดไม่รู้ยุ่งกับสีกากอบหรือเปล่าเฮ้ยเป็นงานศพเหรอ หมาแม่งหอนวะ เดี๋ยว นี่ อันนี้เป็นโต๊ะที่จะพบเจอได้นะในงานศพงาน เลี้ยงงานอะไรเงี้ย ใช่ป่ะโต๊ะเนี่ยสีขาวเนี่ย ไฟฉายครึ่งหลอดแล้วไอ้สัตว์ยังเดินไปไม่ถึงไหนเลย บ้าปะเนี่ย มีเสาไฟป่ะ เออขอโทษนะครับ <laughs> งานศพใครวะ ใครตายเหรอครับเนี่ยขอขอเช็คหน่อยได้ไหม ใครตายวะ เออใครอะ ตายวันที่สิบสามกุมภาปีสองห้าหก หกหกสองหกอันนี้เกิดตายสิบหกธันวากระดาษดูน่ากลัว เนาะอุ้ยกระดาษคนน่ากลัวเลย นี่ กระดาษนี้ปกติเปล่าวะ วางไว้ดีกว่าใครก็ไม่รู้ ใครตายวะเนี่ยเคาะโลงได้ไหม งานศพใครอ่ะซ่อนได้ด้วยเหรอ ฮะ ซ่อนอะไรวะ ลองดิ เฮ้ย มีซ่อนด้วยเหรอ ไหนบอกเกมจับผิดไง รวมพลังไทยพ้นภัยยาเสพติด เทศบาลตำบลห้วยยอดนี่ ต่อสู้กับยาเสพติดว่ะจังหวัดตรัง เนี่ย มันดูน่ากลัวมากเลยอะแล้วแบบนี้เรียกว่าปกติปะเมื่อกี้มันมีดนตรีผีด้วย กูว่ามันผิดปกตินะเว้ยอุ๊ยอันนี้เป็น เจ ดี ไม่ใช่ ดี เจ เชี่ยมีป้ายโฆษณาด้วยว่ะ อุ๊ยทำไมมันมีเสียงอะไรไม่รู้อะ เราต้องไปเช็คเว้ยว่ามันมีสิ่งผิดปกติหรือเปล่า รู้แต่ว่าทางตันแล้วดิ น่ากลัวอยู่เนี่ยทำไมเล่นไหม เยเคโคตรหลอนอะ อะไรวะเดินมาทำไมเนี่ย อะไรอะ <laughs> แมปอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ มันมีเสียงอะไรไม่รู้ว่ากูอยากรู้ไง เชี่ยมีโลงกี่โลงวะอุ้ยมีศพด้วย ศพกูนี่แหละ เชี่ยมีที่แอบอีกแล้ววะ เดี๋ยวแป๊บนะทำไมแบตจะหมดอีกแล้ววะ เฮ้ยแบตกูหมดอีกแล้ววะใช้แบตก่อน เฮ้ยแบตจะหมด อ้าวอ้าวไม่ใช่กูไหนวะ ไอ้เชี่ยกูหาไฟแช็กไม่เจอ อยู่ใกล้ๆเสียงซุบซิบ ไอ้ เมื่อกี้เนี่ยนะ ไอ้เหี้ยชาร์จแบตใหม่ ไหนวะไฟแช็กอะ นี่เหรอต้นไม้ต้นนี้ป่ะ อ๋อ ไอเสียงเหี้ยนี่คือไฟแช็ก ผิดปกติกูจุดธูปก่อนโอเคจุดธูปจุดธูปเลย จุดธูปก่อนจุดธูปก่อน อ่ะ โอเคมันผิดปกติอ่ะมันมีเสียงผีหลอกว่ะเมื่อกี้อ่ะแล้วเราเดินเข้าไปใช่ป่ะ อันนี้ลองเทสก่อนนะ ไปเดินเข้าไป เฮ้ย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  อันนี้อะไรอ่ะ ใครวะเนี่ย เชื่อลุงพิเท่ง สวัสดีครับลุงพิเท่ง เชี่ยลุงพิเท่งแม่งเดินมาว่ะ ปกติปะ มีพระเดินมา พระพระนับว่าปกติเปล่าวะ มันมีให้แอบด้วยกูว่ากูต้องได้แอบอะไรสักอย่าง สำรวจเหมือนเดิม ไม่มีอะไรปกติทำไงคือเดินไปได้เลยใช่ไหมถ้าปกติอ่ะปกติเดินทะลุ ห้วยยอดเหมือนเดิม ตอนนี้ต่อต้านยาเสพติดเหมือนเดิมโอเคไหม ไปปกติ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ อะไร อะไร อะไรวะ อะไร อะไรอะ อะไรเนี่ย อะไรอะ แมวดำ แมวดำผิดปกติหรือเปล่า เฮ้ยอ้าวไฟแช็กหาย เฮ้ยเอาละเฮ้ยผิดปกติไฟแช็กหายเอาอยู่นี่อยู่นี่ อุ้ย เขาวิ่งหนีผีอยู่ อ้าว ผีน่ากลัว กูจะแอบแอบผีก่อน แอบผี โอ้แอบผีแล้วแอบผี คนน่ากลัวเลย อุ้ยคนน่ากลัวเลย คนน่ากลัวเลยพี่แน่นี่เดินออนแม่งเลยเอ้ยเดินทะลุ จุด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 ปกติผิดปกติ เร็ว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 วิ่งจุดแล้วจุดแล้วผิดปกติ กูไปแล้ว อะไรวะเนี่ย โอเคหลวงพี่เท่งเดินมา นี่ หลวงพี่ได้จัดสีกาแล้วเปล่าครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับโอ้ยไม่หรอกโยมสีกากอฟอะไม่ใช่ เออสเปคอาตมาหรอกนะ ไปละ <laughs> ไม่ตอบเลย โอเค แมวปกติกูดูแมวก่อนโอเคแมวปกติแมวหน้าโง่เหมือนเดิม หน้าจุ่มดิน เฮ้ยทำไมรอบนี้มันมีเสียงไวจังวะ โอเคสุสานรถฝั่งนี้ปกติ ตุ๊กตุ๊ก ปกติหลวงพ่อยิ้มไหมเนี่ย พระพุทธรูปไม่ยิ้ม ห้วยไล่เหมือนเดิม แบตจะหมดแบตจะหมดแบตจะหมด ว้า อ้าวอ้าวอ้าวกูโดนแล้วปิดแอบแอบกัน โอ้เกือบโดนเลย อุ้ย แม่งเอาแล้ว เชี่ยลอยมาเลยอ่ะนี่เยี่ยกระหัง ตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ย หลุมจอเลยอ่ะตัวอะไรอ่ะ ปกติกะเฮียแล้วแบตจะหมด ไปแล้ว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 โอ้โหแม่งแดงเลยว่ะ ลอยมาแล้ว เฮ้ยเฮียแล้วอุ้ยหูยลอยเร็วด้วยเชี่ยแล้วกูติดกูติด เชี่ยบันไลบันไลบันไลอุ้ยอันนี้เร็วไอ้เฮียวิ่งเร็ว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 เอ้า เอ้ยไม่นะคือสาแล้ว แอบ แอบเนี่ย มุดลงเร็วเร็วโอ้แบตจะหมดแบตจะหมดว้า กูแตกเชี่ยแล้วเกมเอาจริงแล้ววะกูว่าเนี่ยปกติ มีศพป่ะในโรงต้องมีศพนะเว้ย เฮ้ย ในโรงมีศพด้วยเหรอวะ มีใช่ไหมอันนี้มีใช่ไหม รูปเปล่ามันผิดปกติรูปรูปเหรอ ไหนดูดิ รูปผิดปกติ กูว่ามันก็ปกติรูปอะไรวะ ผิดปกติ มี ผิดปกติพี่อันนี้ในโรงมีผีผิดปกติใช่ไหมมี แต่มันมีศพอยู่แล้วนะ ไม่ใช่มันมีศพอยู่แล้วนะ เฮ้ยแต่ว่ามันไม่มันไม่มันไม่ยิ้มอย่างนี้ป่ะอันนี้มันยิ้มไม่ดูเนี่ยอันนี้ปกติใช่ไหมเนี่ยอ่าลองลองลองดูไปปกติ คิดมากนะ มันยากว่ะ นั่นไงผิดไอ้เหี้ยโอ้ โหลี่ โหดูยากว่ะ ว่าอะไรมันผิดปกติเอ้ยต้องจำนะตรงนี้มีไฟอ่ะจำไว้ มีไฟ ตรงนี้ก็มีไฟ เนี่ยทำไมแว็บแรกมัน อ๋อมันบิ้วเราหรือเปล่าวะว่าเราเดินมาเจองานศพ พอดี กองห้วยไล่เหมือนเดิมเอ้ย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 โอ้โห โอ้โห กูว่าไม่น่าปกตินะเนี่ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ต้องดูข้างบนด้วยนี่ว่าโอเคโอเคเชื่อมันมีนางยักษ์ด้วยเนี่ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วผิดปกติ เกือบแล้วกู <laughs> เกือบแล้วไอ้เหี้ย ผิดปกติ โอเค เฮ้ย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 ทำไมมีไฟไหม้ตรงข้างหน้าวะ ไอ้เหี้ยกูว่าชัดแล้ว กูว่าใช่เลย Ghost Ghost Rider โหเหี้ยชัวร์ Ghost Rider เหี้ย Ghost Rider มาอีกแล้ว เดี๋ยวหาไฟแช็กก่อน ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ แป๊บนะพี่ Ghost Rider อย่าเพิ่งออกมา Ghost Rider เฮ้ย Ghost Rider ดักเกิดอ่ะ เฮ้ยมันไม่ดักเกิดอ่ะ มันทำอะไรกันปะเนี่ย มันไม่ทำอะไรหรอวะ ไปเลยกูไปเลย กูไปละ <laughs> ไอ้เหี้ย Ghost Rider ดักเกิด ปกติหลวงพี่เดินแอค สีกากอฟเหมือนเดิมกล้ามใหญ่สีกากอฟบอกชอบมาก อย่าให้เจอนะอย่าอยู่คนเดียว โดนแน่ สีกากอฟจะไปหาคุณ เดินเช็คตรงนี้ก่อนเลย ดูป้ายก่อนดูดูดูป้าย บี เอ็น เค เหมือนเดิม เฮ้ยกูได้ยินเสียงเหมือนไฟแช็กว่ะ เจอละ เจอไฟแช็กเร็ว ไฟแช็กมันจะอยู่ประมาณสามที่แค่นี้แหละไม่ได้สุ่มไกลขนาดนั้นนะ ผิดปกติเชื่อโค้ดมะพร้าวมีลูกเปล่ามีดิ มะพร้าวมีลูกอยู่แล้วมันลูกมะพร้าวไง ถ้ามันเป็นลูกแตงโมผิดปกติ เฮ้ยแบตจะหมดว่ะใช้แบตก่อน เพิ่งออกมานะเว้ย กูเริ่มเสียวแล้ว ใช้แบตก่อนอย่าเพิ่งออกมานะ อย่าเพิ่งออกมานะ ดูดูศพนี้ เจตาขาวเหมือนเดิมเพราะว่าตายแล้ว <gasps> เชี่ยแมง กระสือเอ้ยกระหังลอยนี่ดูมันบินดิ ยี่โฉบเฉี่ยว น้องๆดูดูอีกรอบครับ ดูดูอีกรอบดูอีกรอบโหนี่มันแบบบินแบบ เอฟ สิบหก เลยเนี่ย อ้าวไอสัตว์ไม่บินละ บินต่อดิ อ่ะไปไหนวะ เชี่ยแม่งออกมาแวบเดียวด้วยอ่ะโหอุ้ยนี่ไงว้าวนี่ <laughs> โฉบเฉี่ยวอ่ะ เชี่ยกี่เพนวิวนี่บิน บินเป็นยุงเลย ไอ้ส้นตีนไป ผิดปกติ เฮ้ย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 ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย กูได้ยินเสียง คนขอความช่วยเหลืออยู่ข้างบน ช่วยด้วยกูหาไฟแช็กไม่เจอ เราถอยก่อนดีกว่า แบตจะหมด ขออนุญาตถอยก่อนนะครับ ถอยก่อนเชี่ยแม่งขนลุกอยู่นะเนี่ยไม่ปกติ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไอสัตว์ ไฟแช็ก ไฟแช็กกูอยู่ใต้ตีนมัน ไอ้เหี้ยบาไหลแล้วกู เฮ้ยมึง มึงมึงจะไม่ทำอะไรกูใช่ไหมเนี่ย ช่วยด้วยเฮ้ยไฟแช็กมันอยู่ตรงนี้อ้าว อะไรอ๋อเจออย่างเดียว เฮ้ยไม่ไล่กูใช่ไหม ไฟแช็กมัน อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไรอ๋อเชี่ยละไฟแช็กไปไหนวะ ช่วยด้วยห้อยโหน เฮ้ยนี่มันเอเลนนี่ว่า ช่วยด้วย เฮ้ยไฟแช็กไปไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวหาไฟแช็กไปนึงเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย หาไฟแช็กไม่เจอว่ะ เฮ้ยมึงเอาไฟแช็กไปซ่อนเหรอ เนี่ยมันบั๊กอ่ะมันชาร์จแบตไปตรงนี้ไม่ได้ เฮ้ยได้ยินแล้วเริ่มได้ยินแล้ว โห กวนตีน กวนตีน ไอ้ ไฟลูกกะหรี่ กวนส้นตีน แม่งอยู่ข้างหน้าเลย
ทำไมพี่นนท์ไม่ช่วยเขาล่ะครับ
ไอ้เหี้ยกวนตีน ทำไมพี่ไม่ช่วยเขาเอามึงไปช่วยมันเลยเหี้ยให้มันผูกคออยู่ข้างบนอะดีแล้ว <laughs> อย่าลงมาเลยทะลึ่ง อ่าผิดปกติโอเคสองดอก กูแค่สองดอกตอนเนี้ยกูอะไม่อยากเจอไอ้ผีชุดแดงเลยที่มันลอยได้อะ เชี่ยมันน่ากลัวเกินตัวนั้นนะมันหนีไม่ได้อะ มันเร็วไง มันเร็วอะจังหวะเราจุดเทียนไม่รู้จะจุดทันหรือเปล่าจุดธูป เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วโอเคเจอไฟแช็กแล้ว เชี่ยกูเจอเร็วด้วยว่าไฟแช็ก อุ้ยอย่าเจอนะเว้ยอู้ดอกถ่ายแล้ววะเป็นบอสเปล่า ฟังฟังฟัง มีเสียงหมาหอนตรงนี้ปกติ ในวัดต้องมีเสียงหมาหอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าวัดเนี่ยมีหมาเยอะ แล้วมันติดสัตว์กัน หรือว่าติดเป้งนั่นเอง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกูได้ยินเสียงเหมือนเสียงคนเลยวะ เสียงคนที่ไม่ใช่คนอะ ดูรูปก่อนเหมือนเดิม ทำไมคนในรูปมันไม่ออกมาเลยวะ ธิดาราตรี ราตรีไม่ออกมาเลยหรอ คนในรูปอะ ยอมผิดแล้วกันถ้างั้นอะ ถ้ามันจะผิดอะ แต่มึงจะผิดจริงเหรอวะ เฮ้ยเหี้ยแม่ง มึงจะผิดจริงเหรอวะ ประตูประตูเปิดประตูปกติปะ ไอ้ยังไม่อยากเล่นใหม่เลยไอ้สัตว์จะได้จบจบ ประตูปกติ ให้มันจบ เฮียมันจบพี่พี่จะได้จบ พี่จะได้จบนะพี่ แป๊บนึงโอเค เปิดมือจีพี่ ไอ เออเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหโหโหเชี่ยผิดปกติเลย เชี่ยตัวอะไรมาวะโอเคผีกระดูก กูกูหาไฟแช็กก่อนไอ้เชี่ยนี่มันเดินช้า จบเลย จบแล้วอ่ะเดี๋ยวไฟแช็กก่อน อ้าผีกระดูก ไอ้ผีกระดูกหายไปไหนวะ เฮียผีกระดูกมาแล้วไปเจอไปแช็กเจอไปแช็กละ อ้าผีกระดูก ผีกระดูก ผีกระดูกมาผีกระดูก ช่วยผีกระดูกดูดิเดินโคตรเร็วเลยอ่ะ อ้าผีกระดูก โอเคไป วิ่งนี่แล้ว ผีกระดูก เจอไปเช็คแล้ว เอ้า เอ้าผีกระดูกผีกระดูก เอ้าผีกระดูก ผิดปกติ ลาก่อน อ้า มีกระดูก ไหนวะไปไหนแล้ว อ้ามีกระดูก อ้าคนนั้นคนนั้นมีกระดูกมีกระดูกอ้าน่ากลัว มีกระดูกน่ากลัว อ้าว เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยหลวงพี่มันเทียนไม่ครบมันต้องครบแล้วดิ เกมหลอน เฮ้ยใช่หรือเปล่า ชาร์จแบตดิ เชี่ยแม่งเริ่มระแวงเนี่ย กฎในการกินข้าวฟรีในงานศพ หลังเที่ยงคืน <laughs> กฎในการเดินกลับบ้านเอ้ยกฎในการเดินกลับบ้านคนเดียวแล้วต้องเดินผ่านวัดหลังเที่ยงคืน กฎข้อที่หนึ่งถ้าคุณเจองานศพ อยู่ระหว่างทางภายในวัดให้คุณแวะไปกินข้าวงานศพก่อนไม่งั้นคุณจะหิวปกติแล้วเนี่ย ยาอ่อนมึงจุดได้ไหมเนี่ยอย่าบอกว่าจุดได้นะ
ไม่ไหวแล้ว เมื่อกี้นี้ใช่หลวงพี่กาตกป่ะเนี่ยมันยั่วมันเย้ามันยวนเรา
ใช่ใช่ใช่พี่หลวงพี่ก็โตเฮ้ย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  เฮ้ยไม่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไอสัตว์นี่ยืนอยู่ ข้างหน้า ไม่ใช่แล้ว เหลี่ยมบ้าเชี่ยแล้วกูว่าแม่งต้องจุดเกมมันลองใจเราอะพบความผิดปกติจุดธูปก่อนออกแต่กูพบความผิดปกติ หน้าประตูดิ จุดกดเก้าดิผิดปกติแล้วแหละเฮียตัวเฮียอยู่ข้างหน้ากูอะผีหลอกอะ ไปจุด ป๊าบเข้าให้แล้วก็เดินไป พระก็สวด ยังไง เฮ้ย เฮ้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้น ยังไงวะเนี่ย แล้วนั่นใคร เฮีย บินใส่หน้าเลยไอ้ควายโอ้เพลงงานศพขึ้นเลยอ่ะ เฮ้ย ไม่ได้จุดเลย อะไรวะเนี่ยบทสรุปคือเด็กหญิงหายตัวไป ในสุสานห้วยยอดจังหวัดตรัง เมื่อคืนที่ผ่านมาชาวบ้านในพื้นที่อำเภอห้วยยุดห้วยหยุดอ้าวทำไมนี่เป็นห้วยหยุดวะจังหวัดตรังได้แจ้งเหตุเด็กผู้หญิง เอ่อ อะไรวะเนี่ยชั้นมัธยมดันหายตัวไปอย่าง อะไรวะเออก็มีโอกาสเป็นไปได้นะเนี่ยที่ จะเป็นงานศพเราเองนะไองานศพตรงนั้นอะ แต่เกมค้างมาแล้วตอนเนี้ยแล้วผีหลอกแบบกูไม่เห็นตัวผีเลยกูเห็นมันพุ่งมาแล้วกูหักหลบใคร อัปเดตน่าจะมีเพิ่มฉากจบ ครบแหละมีจบสี่แบบหอแม่เสียดายไปหน่อยนะคือตัวเกมเนี่ยอาจจะยังทำได้ไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่เออกูก็งงอยู่ว่าเอ้ยทำไมเราต้องหา ไฟแช็กเพื่อมาจุดธูปด้วยวะแล้วจุดธูปดอกเดียวมันมันก็แปลกๆคือเกมแม่งเล่นยากไปหน่อยนะครับมันมืดเกินต้องตัดคะแนนตอนแรกกะว่าจะให้แปดแล้วหน่อยตัดคะแนนเหลือ หกจุดห้า แล้วกันแล้วก็ผีตอนออกมามันมันก็มันก็ดูบิ้วดีพยายามบิ้วดีแล้วเสียดายมันบั๊กเยอะไปหน่อยต้องแก้นะอันนี้มีเป็นเล่นกับวัดไงถ้าคนไทยเล่นอ่ะโอเคได้อยู่อ่ะน่ากลัว ครับแต่ว่าถ้าฝรั่งเล่นหรือว่าคนต่างประเทศเล่นอาจจะงงก็เป็นไงบ้างสำหรับเกมนี้ใครที่ชอบนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กันเอาไว้ด้วยแล้วกันกดติดตามไว้สำหรับใครมาดูใหม่นะจ๊ะเจอกันใหม่เกมหน้าสำหรับเกมนี้จบแล้ว สวัสดีครับ